สวัสดีครับ อย่าตกใจไปนะครับ ถ้าผมมายืนอยู่ตรงนี้ ตอนนี้อยู่ที่แยกอุทัยจตุรทิศ เนาะถ่ายรถไฟ 261 กรุงเทพสวนสนประดิพัทธ์เนาะ มาจากทางนู้นเนาะ อันนี้คือถนนนะผม อย่าตกใจนะว่าผมยืนตรงกลางทำไม <laughs> อันนี้คือบรรยากาศที่ตำรวจเขาจะมาเคลียร์ทางเนาะ เพราะรถจะมาแล้ว จริงๆ ตรงนี้ก็คือซุ้มราชวิถีนะ ตรงนี้ ซุ้มราชวิถี เรามาชม บรรยากาศกรุงเทพ กันก่อนเนาะก่อนที่รถไฟจะมา นี่รถไฟยังไม่มานะ นะเจอคนเดินบนราง ถ่ายคลิปบนเดินบนรางให้เลย <laughs> รอชมบรรยากาศได้เลยครับ เขาจะกดเครื่องกั้นนะครับ เมื่อกี้ผมก็ไปคุยกับเขามาเล็กน้อยด้วย อันนี้ผมก็รออยู่นะ อันนี้คือสภาพการจราจร มันเหมือนแบบว่าพอรถไฟมาแล้วอ่ะ มันจะมารถมันจะเยอะ <laughs> จริงปะ เออ ข้างในไม่ได้ มาแล้ว ลงเร็วมาก เป็น GA 261สวนสนประดิพัทธ์ สีนี้เริ่มหายากเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ GEA 4551 โอเค เครื่องกั้นขึ้นแล้วนะ อาจจะถ้ามันไม่เกิน 9:40 อาจจะได้เจอรถน้ำมันนะครับ แต่ถ้าไม่เจอก็ขออภัยนะครับ ผมไม่บอกว่าเมื่อกี้ไปทำอะไรนะ โอเค ฮิตาชิ201 4520โอเค ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการดูรถไฟในวันนี้ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
กลับตรงนี้พอดีเหรอ
มาพอดีขบวนที่รอ เดี๋ยวจะสวนกับหัวจากเปล่าของขบวน 985 ด้วย เป็นอัลสตอมทั้งคู่เลยครับ
เดี๋ยวรอเนาะ เดี๋ยวรอก่อนก็ได้ มันยังไม่มา มันต้องรอ ไอ้คันเมื่อกี้ไปถึงสามเสนก่อน
อ๋อ
ทางกันอ่ะอันนั้นไม่จอดละ
ถ่ายฝั่งนี้ก็ได้ไม่ถ่ายฝั่งนั้น
โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นภาพสองภาพให้นะ ถ้าผมหันไปทางนู้นไม่ทัน ถ้าผมหันไปด้านหลังผมไม่ทัน เนาะ ก็เป็นอัลสตอมทั้งคู่เลยเนาะ มันต้องสลับมองฝั่งนู้น ถ้ากล้องสั่นก็ขออภัยด้วย หัวเปล่า หัวเปล่า 43 โอเค 4303 อันนี้มั่นใจแล้ว ตรงนั้น 4303 ถ้ามองเผินๆอะไกล มันถือว่าไกลนะ แต่ถ้าลองมายืนอยู่ตรงนี้เองอะมันก็ใกล้มากนะ มาแล้วครับ เดี๋ยว 2133 จะออกก่อน เดี๋ยวตามด้วยหัวเปล่าของ 985 ผมไม่ถ่ายเครื่องกั้นให้ดูนะ ผมถ่ายไปหลายรอบแล้ว 207 มาอีกขบวนหนึ่ง
ถือไว้ดิ ก็วางทำไมอะ
207 มาแล้วอัลสตอม C220 207 โอเคจบแล้ว โอเค กว่าจะจบจริงๆ ขอลงเดี๋ยว อ๋อมาทางนู้น แต่ปกติขาประจำมันจะต้องขึ้นด้วย44อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ขาประจำส่วนใหญ่จะเป็น41 4418เนี่ยใช่เลยเนี่ยเสีย4418รถขยะ <laughs> รถขยะปะเนี่ย เสียงเครื่องยนต์เพียวสติ๊ก สี่ เดี๋ยวรอให้มันสับรางกลับก่อน โอเค
ระวังรถนะ
ขอลงมาข้างล่างก่อน
ใกล้ๆหน่อย อยู่ใกล้
มาแล้วเนาะ 4303 เพียวสติ๊กเหมือนกันนะเครื่องยนต์ เสร็จแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนถ้าชอบคลิปนี้กด Subscribe กดไลค์นะครับ ใครจะเอาคลิปผมไปแชร์ก็เชิญตามสบายเนาะ โอเค ไปแล้วนะครับ ไปแล้วจริงๆนะครับ สวัสดีครับ